ขึ้นไปตรงนี้ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ 6:46 นะ ก็ ช่วงเช้าไปที่โค้งวิมานมาก็เงียบนะครับ เราก็เลยว่า มาไม่อยากเสียเที่ยวก็เลยมาขุดเก๋าดีกว่า โอเค นะครับขุดเก๋าโดยเฉพาะครับ เซ็ตเบรกตึงๆหน่อย โอเค นี่แล้วก็ขุดต่อ ไป ชิดหินเลย หินอยู่ไหนเราอยู่ที่นั่น ขอตั้งหลักก่อน โอเค โดนแล้วครับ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  อยู่ โอ้ยได้ไซส์ได้ไซส์ โอ้ย หิน โอ้ยกระพงแดงทุกคนกระพงแดง ฮึบ โอ้โหทุกคนกระพงแดง เดี๋ยว โอ้ดู โอ้โหเคาะข้างหินครับคิดว่าเก๋า โอ้ปิดเบรกสู้เลยผม เต็มปากตัวนี้ครึ่งโลได้ทุกคนใหญ่มาก โอ้ย กุ้งเทพครับกุ้งเทพโอ้โหสุดยอด โอ้โหไม่เคยได้กระพงแดงใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ โอ้โหดู ทุกคนดูนี่ถ้าไม่ใส่ช็อคนะ นี่ดูลีดนี่ โอ้โหหมดเลยดูช็อคนี่ ว้าว กระพงแดงนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ โอ้วันนี้ไม่แห้วครับสวยครับไซส์นี้ โอ้โหครึ่งโล ว้าว กุ้งเขา ต้องยอมให้เลยครับกุ้งเทพ เทพสมชื่อครับมีไว้ติดกล่องรับรองไม่ผิดหวังครับทุกคน